จะถึงแล้วนะครับ โอ้ ดูความสวยงามฮะ นี่ฮะ เออ ถึงแล้วนะครับ สวยมากเลย ครับ จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดนะครับผมที่ว่า ไฮไลท์จริงๆที่นี่เขาเรียกหิน ผมไม่เข้าใจกี่ชั้นนะครับ สวยมากครับ นี่ครับ ครับสำหรับทางเข้าลานหินแก้วนะครับ ก็จะเป็น ซอกหินเล็กๆนะครับ ให้เราเข้าไป นะครับ ดูความสวยงาม ครับ มีบันไดฮะ เราต้องปีนบันไดขึ้นไป ครับ ตรงนี้เรามาอยู่ที่ จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนะครับ เอ่อ เรียกว่าผาเกือกแก้วนะครับ ตอนนี้ทาง สำนักสงฆ์ก็ได้พัฒนามาเรื่อยนะฮะ ก็ พัฒนากันเรื่อยครับ ตอนนี้ทำบันดงบันไดมา ลักษณะหินที่นี่แปลกนิดนึงนะครับ จะเป็นหินที่คม นี่ฮะ เป็นหินที่คม เป็นชั้นเป็นริ้วสวย คือ ถ้าเกิดมาเนี่ย มันจะได้ว่าทุกคนต้องร้องว้าว Amazing สวยครับที่นี่สวย สวยแบบธรรมชาติ นี่ฮะ เอ่อ ถามว่าปลอดภัยไหม ปลอดภัยฮะ ปลอดภัยมาก จะมีหลายที่ที่สวยงาม หลายมุมที่สวยงามนะครับ ดูแล้วสบายตาสบายใจ อ่าตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับผม สวยมาก ตามคำล่ำลือครับต้นนี้สวยมากก็เลยต้องตามมาดูครับว่า มันสวยขนาดไหน วันนี้มากับเหลนเหลนฮะ ทางเดินก็สบายๆนะฮะ ผมเริ่มเห็นความงามข้างหน้าแล้วครับ เริ่มเห็นความงามข้างหน้าแล้ว โอ้ พูดได้เลยว่า สวยจริงๆ สวยจริงๆ ครับมันจะมีชะง่อนหินอยู่นะฮะเราสามารถ ไปถ่ายรูปได้ ตรงชะง่อนน่าจะเป็นภาพที่สวยนะครับถ้าเกิดว่า เราไปยืนถ่าย ตรงแนวยอดชะง่อนหินนะฮะ มันจะเป็นลักษณะชะง่อนหินนะครับ หน้าเป็นหน้าผาครับนี่ฮะ คือ มองแล้วก็ safety นะฮะ ไม่ถือว่า หวาดเสียวมากแต่มันได้วิวที่สวยงามมากนะครับ ผมให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ฝั่งโน้นนะครับที่เห็นไกลๆลิบๆจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือควนนกเต้นนะครับ มันก็อยู่ในละแวกเดียวกับควนนกเต้น